ติ๊กตอก อยากจะเป็นนักต่อสู้ อย่าไปหวังว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ เราต้องมีความคิดตัดสินใจเอง ไอ้ผู้คนที่มันไม่เป็นนักต่อสู้มันก็ปอดแหก <laughs> ขี้ขลาดแล้วก็ตาขาว ปากมันไม่ได้บ้ายนะชอบด่า พวกผมเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีไม่มีใครมาชักจูงอะไรหรอกเพราะพวกผมฉลาด เพราะฉะนั้นก็เมื่อรู้ว่ากระทรวงมหาดไทยจอมพลประภาสจารุเสถียรแล้วก็ไอ้พวกรัฐมนตรีช่วยปลัดกระทรวงอธิบดีมันเป็นคณะกรรมการประชุม สั่งฆ่าพวกผม สองพัน ศพอ่ะ วันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหก เราก็ประชุมกันว่าจะรอตายหรือจะไปสู้กับพวกมัน มติก็บอกว่าจะรอตายก็รอสิแต่พวกผมไม่รอก็เลยไปสู้กับพวกมันเนี่ย หลังจากจับสิบสองคน ท่านไกรแสงสุขใสคนที่สิบสาม วันที่แปดเราก็ไปมอบตัวมันเลยที่ ตำรวจบางเขนนะ ผมเนี่ยยืนอยู่ที่ประตูทีนี้ผมเนี่ยรำคาญอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องตัวเอง เพราะไอ้คนที่มันหมั่นไส้มันก็จะว่าเออมึงเก่งตายแล้วอ๋อก็เก่งนี่ถึงไม่ตายไอ้เพื่อนผมมันตายไปแล้วเช่นโอวิทชูวิทย์โอวาทวง แกก็ชวนผมไป อดข้าวที่ราชดำเนินสะพานพระปิ่นเกล้าเพิ่งเปิดนะผมบอกไปอดทำไม สู้กับมันเนี่ย ไปชิงอาวุธมันนะเอารถถังไปชนมันนะหรือไปยึดรถถังหรือเอารถขยะดีกว่าไปอด แกก็โกรธผมเหมือนกันนะบอกโอ้อย่างนี้ไม่จริงอ่าผมว่าได้ไปอดทำไมไม่ ไม่จริงเหรอ ตายเปล่า มันไม่ยอมหรอกเพราะมันจะฆ่าทั้งสองพันศพมันจะเห็นใจอะไรเรื่องมาอดข้าวจนตายต่อให้ฆ่าตัวตายเป็นร้อยศพมันก็ หัวเราะเพราะมันพุงกระเพื่อมไงพวกผู้มีอำนาจชนชั้นปกครอง เนี่ยพอผมพูดว่าจริงอย่างนี้ไอ้ผู้คนก็อย่ามันไส้อีก หัวหน้าขบวนการ ไอ อาร์ เอ นี่หลังจากมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ปราบจริงจังเขาก็อดข้าวอดน้ำนะ แล้วก็ในที่สุดไม่มีประโยชน์อ่ะ เขาก็ไปชิง อาวุธทหารของมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ แอบตามภูเขา แอบตามเนินแล้วก็ปล้นอาวุธทหารในที่สุดมาร์กาเร็ตก็ต้องยอมเจรจา รัฐศาสตร์คือราชาแห่งศาสตร์คนมีอำนาจเท่านั้นที่มันจะกำหนดกติกาแล้วก็จะให้อิทธิพลคุณปลื้ม ยกฟ้องอย่างไง ก็รับมือกันนะดิ <laughs> ปปชส่งฟ้องชาศาลก็บอกเฮ้ยหมดอายุความยกฟ้องก็ง่ายๆลุงพิมพ์ท้องถิ่นทุจริตกันจริง บอกว่าไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงานมันมีหลบได้อันนั้นก็เรียกนิติศาสตร์ แต่รัฐศาสตร์คือราชาแห่งศาสตร์ราชาแห่งศาสตร์เขาก็ต้องระวังตัวเขาอะคนมีอำนาจอะใครมาแย่จมูกมันก็กัดเอาอะดิมันใช่อำนาจทุกสรรพพางอะ นี่คือสัจธรรมเช้านี้